ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ บ่าวป้อมไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็อยู่บ้านนะครับ ก็ทำไร่ทำนาทำสวนช่วงนี้ก็ วันนี้ก็ฝนตกรินๆนะครับ ก็ มาตรวจหลังบ้านนะครับ คือเห็น เห็ดปวกนะครับ ก็เลยจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไปเก็บเห็ดปวกกันนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับที่เห็นก็จะเป็น อันนี้จะเป็นคลองไส้ไก่เล็กๆนะครับบ่าวป้อมก็ เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลาไว้ส่วนหนึ่ง อ่าเลี้ยงปลานะครับ ก็เพิ่งให้หัวอาหารเมื่อเช้า นะครับ แต่เขาบอกว่าฝนตกไม่ต้องให้หรอกหัวอาหารนะครับ ปลากำลังปรับสภาพนะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับ ดอกเนี้ยปลานิลนะครับปลานิลก็ กินไปแล้วครับ ให้หัวอาหารไปแล้ว ก็เป็นความสุขเล็กๆนะครับ นี่เป็นคลองไส้ไก่หลังบ้านนะฮะพาชมพาชม ครับเป็นคลองไส้ไก่หลังบ้านนะครับ อ่าก็จะให้หัวอาหารปลานะครับ ก็จะมีปลา มีปลานิลปลาสลิดนะครับ ที่เลี้ยงไว้หลังบ้านนะครับ ในคลองไส้ไก่เล็ก ๆ นะครับ ตอนนี้จากสภาพผ้ายางก็พังหมดแล้วนะครับ ก็คงจะไม่ได้ซ่อม เดี๋ยวสักพักฝนหยุดก็จะ รื้อผ้ายางออกนะครับ ปล่อยให้น้ำ ดูถ้าน้ำไม่อยู่ก็จะย้ายลงบ่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูเห็ดนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกลับปรับปรับหน้ากล้องก่อนนะครับ จะได้ เห็นด้วยกันนะครับ ก็คืออันนี้คือหลังบ้านบ่าวป้อมนะครับ ก็ จะมีปลูกกล้วยนะครับ ปลูกต้นไม้ปลูกมะพร้าวปลูกอะไรตามภาษาที่อยากปลูกนะครับ เมื่อเช้าเดินมารอบนึงละสังเกตเห็นละ เห็ดปวกนะครับ ก็ว่าอ่า จะได้แนว ไปใส่แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงแล้วนะครับ อันนี้เห็นนี่ครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดปลวกนะครับ ฝั่งนู้นก็เห็ดปลวกจอมหนึ่งนะครับ นี่ตัวหน้านี้ก็จะเป็นเห็ดปลวกเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็บานแล้วครับ เห็นไหมครับนี่ตูมๆดอกตูมๆนะครับ ดอกตูมๆขาใหญ่ๆ เออบ่าวป้อมก็จะมาเก็บเห็ดปลวก ไปแกงใส่หน่อไม้ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็เห็ดปลวกเห็นไหมครับ จอมปลวกเล็กๆ เห็ดปลวกก็จะขึ้นเหมือนกัน ก็ พื้นที่นะครับ อุดมสมบูรณ์เห็นไหมครับ ก็หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดกอนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับ อ่าอันนี้อีกส่วนหนึ่ง นี่ก็อีกทีมหนึ่งเห็นไหมครับ นะครับ เป็นเห็ดปวกนะครับ ว่าแล้วก็ นี่เป็นจูมเป็นจูมนะครับ ว่าแล้วก็เอ๊ะไม่มีคนจับกล้องให้ ว่าแล้วก็ขออนุญาต ขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนนะครับ อ่าเก็บเห็ดก่อน เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะอัปเดตให้ชมนะครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ